ลังสาดเพชรต้นธงชนกับข้าวอามเพชรรุ่งเรืองลังสาดเพชรต้นธงชนกับข้าวอามเพชรรุ่งเรือง
ต้นตรงก้องนายเจโมใจคอ
เป็นแดงนะครับเป็นแดงอยู่แล้วครับนี่คือลังสาดเพชรต้นธงกับลังสาดเพชรต้นธงของนายเจมอจอกอชูสังการก่อสร้างชุมพลนะครับ
กามาก่อนลังซาเป็นต้นตุ้งนะครับก้องนายเจโมจะขอชูสังการก่อสร้างชุมพลครับ
ลังสาดเป็นแดงกับลังสาดเป็นแดงค่อนข้างจะเผลอค่อนข้างจะแห่ทีเดียว
คู่นี้เป็นคู่ที่สองตามโปรแกรมเรายิงเดิมพัน160,000ไปกายโกนายกกุ้งมันต้นโพ
ข้าวอามเพชรรุ่งเรืองนะครับข้าวอามเพชรรุ่งเรือง
กามาก้อนข้าวเป็นเรื่องปีการน้องกายกายโกนายกกุ้งมันต้นโพ รอยืนยันมุมแบบเดียวนะรอยืนยันมุมแบบเดียวสมาชิก
ข้าวอามเพชรรุ่งเรืองของปีการน้องกายไก่โกนายกกุ้งบานตอนโพนะครับ
สมาชิกทำเลยนะปิดไม่ด้วยครับ รอยืนยันมุมแป๊บเดียวนะรอยืนยันมุมแบบรอยืนยันมุม กรรมการดังไปว่ากรรมการดังไปว่า กรรมการดังไปว่า ตัวแดงนี่ก็ตัวเหยียดแล้วสมาชิก โอ้ตาเบี้ยกูจนหนีเลยครับ ตัวยังไม่ตาวัวดอกเขานะตัวยังไม่ตาวัวดอกเขาสมาชิก ตาวัวดอกเขาดอกเดียวตัววัวดอกเขาดอกเดียว
นี่
ตามลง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  ตามลงเร่ลงเร่ลงสมาชิกอาลงอาลงเลยอาลง อาลงอาลงอาลงเลย
ไอ้ก้าวอาการไม่เอา
อาลงสมาชิกอาลง
เกี่ยวอันมวยดู
แดงได้มาเดียวแดงได้มาเดียวแดงได้มาเดียวสมาชิกแดงได้มาเดียวหลังซาตัวแดงมุมแดงได้มาเดียวสมาชิก ปั่นปวนมาเลยครับกูนี่ปั่นปวนแล้วสมาชิกหลังซาตัวแดงมุมแดงได้มาเดียวสมาชิก
เปล่ากันไม่ทันเลยครับกินเปล่ากันไม่ทันเลย
หลังซาตัวแดงมุมแดงได้มาเดียว
มันเป็นไปแล้วครับมันเป็นไปแล้ว
อะไรมันก็เกิดขึ้นได้สมาชิก
กินเปล่ากันไม่ทันเลยครับ
หลังซาตัวแดงมุมแดงได้มาเดียวนะแป้งเลยสมาชิกแป้งเลยแป้งเลย
นี่นอกจากจะกินเทียนแล้วยังกินจะโนดกินนอทอดซ้ำด้วยนะครับ
โดดมาตรงนี้นะ
ใหญ่กว่าไม้บ้านเลยประมาณนี้
จุดใหญ่
มันจะมันลำ
กินจะโนดกินนอทอดซ้ำกินทะเบียนรถกันนี่
กินทุกสิ่งทุกอย่างเลยครับตัวนี้จะมันกินทุกสิ่งทุกอย่างเลย
ว่าประตูเลยครับ
แดงชนะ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 
แดงชนะครับแดงชนะครับแดงชนะครับ
ตัวแดงมุมแดงชนะสมาชิก กูนี่กินทุกสิ่งทุกอย่างเลยครับหลังซาด
หลังราดหนาพลิกมาเป็นก้อยชนะ
ขึ้นมาก่อนนะขึ้นมาก่อน